เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับผมซึ่งวันนี้มี skin ปืนใหม่เข้ามา skin ปืนใหม่เลยตัวตีทองแดงทองแดงหลุดภาษาใต้ไปไหนกลับบ้านมาไงต่างจังหวัดเนี่ยผมทุกคนอ่าก็คือมี skin ปืนใหม่เข้ามานะครับผมนะเป็น Woodpecker นั่นเองนะครับผมซึ่ง skin ปืนตัวนี้เนี่ยต้องใช้โทเค็นหนึ่งสองร้อยห้าสิบเลยในการแลกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูว่าเราจะเสียกี่เพชรและมันจะดีหรือเปล่านะครับก็ก่อนอื่นก็ขอคนละสักแบบ เออแบบหนึ่งไลค์ได้ไหมล่ะขอแค่นั้นเองนะขอให้ถูกหวยแล้วกันตุ๊ดๆ <laughs> โอเคนะพี่ก้าฝากไว้หนึ่งสำหรับเพจต้นกล้าช็อปนะครับผมนะเป็นเพจซื้อขายไอดีเกม Free Fire ใครสนใจอยากจะซื้ออยากขายไอดีเกม Free Fire ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมวันนี้อาจจะพูดแปลกๆนิดนึงนะผมก็นะพอดีแบบเหล็กมันบาดปากพี่ก้าพี่ก้าเปลี่ยนเหล็กมาใหม่อ่ะเออในฟันเนี่ยผมทุกคนนะอ่ะเราเข้ามาดูกันนะครับผมเจ้า skin ปืนนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมนะมันจะบวกอัตราการยิงสองนะครับผม magazine หนึ่งนะครับผมแต่ว่าจะลดความเร็วการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมทุกคนซึ่งเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันก่อนเลยก่อนที่ว่าเราจะไปเทียบกับ skin ปืนตัวอื่นของเรานะผมซึ่งมันต้องใช้โทเค็นสองร้อยห้าสิบโทเค็นในการแลกนะครับผมทุกคนครับมันจะมีของ skin อื่นๆอีกด้วยนะครับผมก็แล้วแต่เราเลยนะครับผมเอ้ยกล่องนี้ผมยังไม่มีเหรอหรือผมไม่เปิดอ๋อส่วนมากผมมักจะไม่ค่อยเปิดครับมีเซตอยู่อะไรเงี้ยเออก็เดี๋ยวเราก็จัดมันหน่อยด้วยละกันผมทุกคนครับหรือว่าเป็นเซตใหม่วะผมก็ไม่แน่ใจนะดูแป๊บ เอออาจจะเป็นเซตใหม่ที่ผมยังไม่มีหรือเปล่าคุณดูบอกผมหน่อยดิคอมเมนต์บอกหน่อย อ่ะเราก็ต้องมาลุ้นโทเค็นนะผมเราจะลุ้นปืนเลยก็ได้นะครับผมนะมันได้หมดเลยมันมีโอกาสออกถึงห้าสิบโทเค็นนะครับผมร้อยโทเค็นก็มีครับ skin ปืนเลยก็มีหนึ่งครั้งสิบห้าเพชรสิบเอ็ดครั้งนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมจัดเลยเรามันของจริงอยู่แล้วสุ่มจนกว่าจะได้เราอะเราเนี่ยขอดูก่อนดิ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ร้อยโทเค็นจะออกบ้างไหมเนี่ยไม่ออก เรารัวๆเลย ไม่มีร้อยโทเค็นเลย เอาให้ถึงสิบโทเค็นก่อนดีกว่าไออันร้อยอันห้าสิบมันจะออกจริงปะเนี่ย เฮ้ยสิบออกแล้วสิบออกแล้วห้าสิบห้าสิบ โอ้ยหนึ่งร้อยโทเค็นออกเลยโอ้ว้าย ก็อีกเขาคิดว่าแบบใส่มาเล่นๆหรือเปล่าไม่คิดว่าจะมีจริงๆสองร้อยแปดสิบห้าแล้ว เชี่ย โคตรเอา พิก้าหมดไปเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะผมเราได้มาแล้วนะครับผมทุกคนนะนี่แลกเปลี่ยนเลยครับผมทุกคน เอ้ยถือว่าเราไม่เอาเรื่องว่ะนี่ skin ของมันเป็นไงผมทุกคนเฮ้ยสวยนะเอฟฟงเอฟเฟกจัดตรงจัดเต็มผมว่าถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้แน่นอนนะครับผมทุกคน โอเคจัดเลยเราสวมใส่ไว้เลยครับแล้วก็โทเค็นเราเหลืออยู่เราแลกกล่องนี้มาหน่อยสักสิบกล่องลองเปิดทุกคนดูว่ามันจะเกลือหรือเปล่า สิบสองวันโอเคพี่ขอบคุณครับ อันนี้พี่ก้าขอลองสุ่มแบบว่าเอาชุดมันสักหน่อยนะเพราะพี่ก้ายังไม่มีเหมือนกันจะเอาชุดมันไปใส่ทุกคนดูแอ๊กแอ๊กเฉยๆอันนี้สุ่มเล่นนะครับผมไม่เกี่ยวแล้วนะนี่นะ ร้อยกว่าแล้วอ่ะเราแลกเปลี่ยนเลย นี่เฮ้ยอันนี้ดิเอ้า อ่ะอ่ะ ซื้อได้แค่สิบกล่อง โอเคเราเข้ามาดูชุดกันหน่อยนะครับผมทุกคนครับก็อืมไอเราก็คิดว่ามันจะเฟี้ยวกว่านี้ไงตอนแรกอ่ะอืม สวมใส่ไปเลยอ้าวแล้วทำไมเสื้อเราใส่ไม่ได้วะมันบอกผมยังไม่ได้เป็น เจ้าของอ๋อเมื่อกี้ผมน่าจะสุ่มไม่ได้เสื้อมันผมทุกคน
We all deserve the truth.
ครับ
We all deserve the truth.
โอเคไม่เป็นไรพี่ผมก็ไปแค่นี้ก็ได้ผมมันเฟี้ยวอยู่แล้วครับอ่ะเรามาดูในส่วนของอ่าส่วน skin ปืนนะครับผมอ่าดูไหนวะเนี่ยนี่เลยนะครับผมนะ skin ปืนของเรานะครับผมก็ skin อันนี้เป็น damage นะครับผมอันนี้เป็นเจาะเกราะนะครับผมอันนี้เป็น magazine อันนี้เป็นลั่นหนึ่งนะครับผมเนี่ยมันไม่มี skin ลั่นสองเลยนี่ว่า เอาแล้วดิงั้น skin นี้ก็คือเป็น skin แรกเลยที่มีลั่นสองนะครับผมทุกคนแล้วก็ถือแสดงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ งั้น เราต้องไปลองยิงให้เพื่อนๆดูในเกมกันนะผมว่าจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมทุกคน
We all deserve the truth.
เอาละ ครับนะเรามาอยู่ในล็อบบี้กันแล้วนะครับผมทุกคนนะบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้ที่มาช้าไม่ใช่เลยนะไฟดับเพิ่งติดตอนบ่ายโมงนะครับผมทุกคนสุ่มเสร็จปุ๊บไฟดับปั๊บ
But he didn't leave me far.
ไม่ทันได้เล่นโชว์นะครับผมทุกคนอ่ะพี่ก้าลองยิงให้ทุกคนดูนะครับ นี่ความรวงมัน skin ลั่นสองครั้งแรกนะผมกระสุนมีสิบสามนัดนะครับผมเดี๋ยวไปดูในเกมมันครับผมบอกเลยนะว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการรีวิวปืนนี้ก็คือการหาปืนครับผมหามาค่อนข้างจะหลายเกมแล้วครับผมทุกคนหวังว่ากินไม่จะได้เจอนะเอาละครับผมกระโดดลงมาแล้วผมนะเราจะมุ่งหน้าที่วงฟ้าเพราะมันมีเหรียญเยอะผมจะเอาเหรียญไปเปิดหาในหีบนั่นเองนะผมซึ่งปกติจะหาง่ายมากๆนะครับแต่รอบนี้ไม่รู้เหมือนกันนะไอคนนั้นเนี่ยเขาจะลงเอารถนะครับผมแต่เขาโดดก่อนเราผมก็เลยไม่ลงนะครับผมน่ะเขาได้รถแล้วเขาก็ขึ้นแล้วโอ้แต่เราถ้าเราได้ปืนก็โอเคอยู่นะ แต่ไม่ได้ดิประเด็นน่ะนี่แหละความซวยฮะอุ้ยเราได้ปืนแล้วเชี่ยเอาแล้วไงพวกมึงซวยแล้วไงทีเนี้ยหามาตั้งนาน รอบนี้ดวงดีจัดโดนคนเบียดที่ไปแย่งรถกลับมาตรงนี้ได้ของแทนเอาว่ะเอ็ดเอ็ดอะเอาว่ะมาดิใครก็ได้ประเทศไทยจังหวะเนี้ยขอรีวิวปืนหน่อยละกันมีแล้วครับคนขับรถมอไซค์ เอาดิ เองจะนอนอีกนานไหมล่ะ เขามีลูกซองอะ นี่ไงเต็มหัวไปดิทะลึ่งบ้อง ทะลึ่งบ้องผมก็เกือบตายนะคนดูอย่าทำให้ดีใจนะครับโอ้โหถ้าตายเมื่อกี้ที่จบเลยนะอุตส่าห์ดวงดีหาปืนเจอแล้วเนี่ย ลำบากอะไรงั้นอะ แต้มลบอดีเราไอ้หนุ่มทะลึ่งเองช่วยไม่ได้ พี่มันจะช่วยยังไงไหวน้อง กระดูกแม่งมาคนละเบอร์กันคนละไซต์งานก่อสร้างเข้าใจเปล่าเอ้ยอะไรอะผมไม่ค่อยชอบเล่นตัวละครผู้หญิงอย่างเดียวก็คือเวลาผมอยู่นอกหมอกนี่แหละฮะ ไม่รู้มันจะร้องอะไรขนาดนี้ เราลองใส่เก็บเสียงมันดีกว่านะครับผมทุกคนน่าจะ work กว่า ยิงจากที่ไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยโอเคครับผมคิดว่าของเราน่าจะพอกับการปะทะแล้วแหละครับผมทุกคนนะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราเดียดเข้าวงไปเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเว้ยคนเหลือยี่สิบห้าคนครับ ไปลูกพ่อนี่มาแล้วเว้ยพร้อมแล้วครับ skin ปืนของเรา สวยปะคนดูดูดิแม่งมีเอฟฟงเอฟเฟกต์จัดตรงจัดเต็มมาน้องๆ ใครที่แบบว่ากำลังคิดอยู่นะผมหรือว่าเป็นคนที่ชอบเล่น Woodpecker ผมว่าน่าถูกใจนะเพราะว่ามันลั่นสองเนี่ยมันลากหัวได้ง่ายขึ้นนะครับผมทุกคนในความคิดผมนะ ผมชอบเล่น skin ปืนที่ลั่นที่ไม่ใช่เจาะเกราะที่ไม่ใช่ damage อะ ถ้ามีลั่นสองจะเลือกลั่นสองครับอันนี้ต้องถามแบบสายยิงหัวมากกว่าว่าเอ้ยลั่นสองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันเล่นแล้วมันจะดีกว่าเดิมไหมนะครับผมผมว่าเขาน่าตอบได้ดีกว่าผมตอบนะเพราะผมเป็นสายยิงตัวอยู่แล้วอะ เรียบร้อยครับสี่เม็ดครับผมเต็มตัวสี่เม็ดคือตัวแตกอะคุณดูหวานเจี๊ยบเลยอันนี้บอกอ้าวสวยเลยตูเรียบร้อยจ้ะน้องโทษทีฮะ
Double kill.
ไม่น่าจะมีใครฮะ อ้าว
Triple kill.
เขามานอนทำอะไรอ่ะ นั่นมันใช่ที่นอนไหมล่ะน่ะ ไอ้หนุ่มเอ้ยเฮ้ยเป็นตัวม้า โอ้โหนี่กระดาษแบบเจาะลากกันนะ เอาดิ โอ้กลางโคโน่อีก โอ้โหเอาดิ โอ้ย มากี่ตัววะนี่ไอตัวนี้หมดไอตัวสองมาตัวสามมา เออดีขยันเข้ามาเดินต่อต่อกันมาแล้วไม่ยิงกันด้วยนะประเด็นน่ะ วิ่งกันมานึกว่ากดมาหนึ่งสองอ่ะวงจะบีบฮะเราไม่ต้องมาดักเขาเนี้ยมันเสียเวลาครับผมเราเข้าวงมาเลยครับผมเพราะว่าปืนเราเนี่ยมันเป็นสายแบบเรียกแบบยิงไกลอ่ะ นี่ถอยหลังจอดด้วยผมเห็นตรงเนินเมื่อกี้มีตัวครับ เอาดิ เอายังไงดีแหละตัวเนินอ่ะ เอาแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นเห็นมุมยิงแล้วเห็นมุมยิงแล้วครับ เรียบร้อยครับล่วงครับผมทุกคน
Quadra kill.
เอาดิไม่อัดหัวนะยิงรัวๆอย่างเดียวนะอัดหัวไม่เป็นฮะอัดหัวนี่มันต้องแบบไม่ขึ้น scope นะคิดว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเขาเล่นกันแต่ผมยิงไม่โดนไง ขอเป็นยิงตัวแล้วกัน โอ้โห แต่ตัวท้ายเราจะลากหัวใส่เขาครับดูที่เราทำได้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ย หูแรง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 เอ้ายาไม่เติมอีกนั่งทำไรอ่ะ ชิบหายแล้วก็ดู โอ้โหสวย สวยเลย เรียบร้อยหวานเจี๊ยบผมทุกคนการเล่นปืนโง่ๆของผมไอ้ลูกซองเนี้ยผมจับทีไรผมไม่เคยรอดเลย คือถือว่าเป็นการรีวิวปืนให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับผมไปไม่ถึงฝั่งฝันในการเป็นแชมป์อีกแล้วนะครับผม อะไรอ่ะเราเล่นปืนโง่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยก้า โอเคพี่ก้าขอมาลองลากหัวในนี้ดูนะผมจะลากขึ้นตรงไหมเนี่ยเราเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเล่นโง่ๆอีกแล้ว โอ้โห เอาดิมาดิฮึบพับเต้นยูฮู <laughs> เริ่มมาแล้วไง เอ้ย <laughs> เหมือนจะมาแล้วเหมือนจะมาแล้วมันต้อง warm ก่อนต้อง warm มือหน่อยก็ดูฮะ เออนี่ก็ยิงแต่ตัวไปเลยงั้นอะ เอ้ยโคตรตึง โคตรตึงโคตรเอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วมันไล่ยังไงก็ดู มาดิมาเติมยาด้วยผมมาของแท้ โดนไปดิอัดตัวอย่างเดียวเว้ยใครจะหัวร้อนอะไรใส่ผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมใส่อัดตัวอยู่แล้วไง โอ้ย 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 โอ้ยลากกันหมดจะพังพอนี่คือเป็นการเล่นคร่าวๆให้ทุกคนดูนะครับผมว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมความรวงปืนของมันความดีนะครับผมคือถ้าคนลากหัวเป็นอ่ะผมมั่นใจเลยว่าคมแน่นอนนะครับผมทุกคนเพราะมันมีลั่นอ่ะ ในความคิดผมนะโอเคงั้นวันนี้พี่ก้านขอตัวกลับลาเพื่อนๆไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมใครที่ว่าชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมฝากติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ